ว้าว ปีกพลาสมาสุดเท่ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าทำไม่ยาก อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ของชิ้นนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้นะคะ เท่ที่สุดตั้งแต่พี่แป้งเล่น Roblox มาแล้ววิธีการทำไม่ยากไปดูกันเลยจ้า ซึ่งวิธีการที่จะรับของชิ้นนี้นะคะ ไม่ใช่การเล่นใน map Roblox นะคะน้องๆแต่น้องๆจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ Microsoft นั่นเอง และจะต้องเก็บคะแนนทุกวันนะคะ ให้ถึง 1,500 คะแนนนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งเคยสอนน้องๆทำไปแล้วนะคะ ในการแลก Robux ไปไม่รู้น้องๆจำได้หรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วมันเคยมี spoil มาแล้วนะคะน้องๆว่าจะมีปีก Plasma Wing เนี่ยเข้ามา และพี่แป้งก็ไม่เคยบอกน้องๆเลยสบายไหมล่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยากให้น้องๆเริ่มไปสะสมคะแนนได้แล้วนะคะ ตอนนี้ของยังไม่เข้าระบบนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วน้องๆแลกไว้เนี่ยก็จะได้ก่อนชาวบ้านเขาเลยโคตรเท่อะซึ่งของหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขา spoil เมื่อวันที่ 10 เมษาไปแล้ว ซึ่งพี่แป้งก็ไม่แน่ใจไงว่าจะมาจริงไหมก็เลยไม่กล้าบอกน้องๆ แต่ตอนนี้เขามาแล้วนะ เราไปดูวิธีการสะสมคะแนนเพื่อแลกปีกกันเลยดีกว่าค่ะ ให้น้องๆเข้าเว็บไซต์ Microsoft Reward นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์เว็บนี้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ทำได้ทั้งในมือถือและในคอม iPad Notebook ได้เลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดคำว่า Join Now ตรงนี้นะ จากนั้นใส่อีเมลของตัวเองนะคะ หรือถ้าไม่มีอีเมลของตัวเองใช้อีเมลคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือถ้าอยากสมัครเองก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสมัครอีเมลให้นะคะ เว็บไซต์นี้ปลอดภัยนะคะ ไม่โดนแฮ็กแน่นอน ใส่อีเมลของตัวเองแล้วก็ใส่รหัสผ่านของอีเมลตัวเองเลยค่ะ จากนั้นกด yes ได้เลย มันจะขึ้นเว็บไซต์ที่ทำให้น้องๆจะต้องมาเก็บ point นะคะ นี่ก็จะเป็นจำนวน point ของเรา ซึ่งพี่แป้งยังไม่ได้เก็บ และจะเก็บให้น้องๆดูในคลิปนี้ค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดปุ่มสีดำตามพี่แป้งมาเลยนะคะ จากนั้นมันจะไปหน้าเว็บไซต์อื่น จากนั้นให้น้องกดปิดได้เลยนะ เราก็จะได้ point มาแล้วเรียบร้อย นี่เลยเห็นไหมเราจะได้มาทั้งหมด5 point แล้วค่ะ ง่ายมาก จากนั้นนะคะ ลงมาตรงนี้เราจะได้10 point แค่เปิดหน้าต่างของเขาแล้วก็กดออกได้เลยค่ะ นี่เราได้มาอีก10 point แล้วนะ ต่อไปนะคะน้องๆก็ดูว่ามันมีกี่ point นะคะที่เป็นบวกอยู่ข้างบนนี่5 point น้องๆก็กดเข้าไป จากนั้นก็กดออกได้เหมือนเดิมค่ะ แค่เราคลิกเข้าหน้าเว็บไซต์ของเขาตามที่เขาบอกนะคะ จะมีบวก5บวก5บวก5น้องๆก็จะได้ point ข้างบนแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะน้องๆมันจะมีทั้งหมดกี่อันน้องๆก็กดไปเลยจ้า จากนั้นนะคะน้องๆก็กดออกมาได้เลยนะคะทำตามวิธีของพี่แป้งนะคะ มีกี่ point ก็กดให้หมดทุกอันเลย กดเข้าไปแล้วก็กดหน้าต่างออกมาเหมือนแค่เราเข้าไปเยี่ยมเว็บไซต์ของเขานั่นเอง บอกเลยว่ามันง่ายมากๆไม่ยาก ถ้าเราต้องมาทำทุกวัน เราก็แป๊บเดียวเองค่ะได้ตั้ง 1,500 point แล้วแน่ พี่แป้งก็จะกดให้น้องดูทุกอันเลยนะคะ ว่าพี่แป้งกดแบบนี้จริง ๆนะคะแล้วพี่แป้งก็ได้จำนวน point มา ซึ่งก็กดเรียงกันไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีบวก point บวก point บวก5บวก5บวก5แบบนี้แล้วน้องก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะคะ ซึ่งพอพี่แป้งกดจนหมดเนี่ยพี่แป้งก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ 86 point นั่นเอง บอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้น 5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่แลกปีกกันค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนเลื่อนลงไปข้างล่างนี้ได้เลย จากนั้นนะคะมันจะมีรูปกล่องของขวัญแบบนี้นะคะ ให้น้องๆกดเข้าไปแลกได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แปีกมันยังไม่เข้ามาระบบมันยังไม่ add เข้ามานะคะซึ่งน้องจะเห็นว่าแต่ละชิ้นนะคะ จะมีจำนวน point บอกสามารถเอาไปแลกได้นะคะ ซึ่งก็มีของอย่างอื่นให้แลกเหมือนกัน ถ้าปีกของ Roblox เข้ามาเมื่อไหร่น้องๆก็ทำการแลกได้เลยค่ะ บอกเลยว่าง่ายมาก สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องแลกไปนะคะ จนกว่าจะถึง 1,500 เหรียญหรืออาจจะมีมากกว่านั้น พี่แป้งจะรีบมาอัปเดตเมื่อของมาเลย อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องพี่แป้งด้วย ถ้าน้องๆสะสมได้ก่อนก็จะมีของก่อนคนอื่นนะคะ รีบมาทำกันเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย